สวัสดีครับนำผู้ชมไปที่ เอส ซี จี Stadium นะครับติดตามชมเกมคู่ระหว่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดพบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
เจ้าถิ่น เอส ซี จี เมืองทองครับตอนนี้อยู่อันดับหกนะครับยี่สิบหกนัดมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนทางฝั่งสิงห์เชียงรายครับอยู่อันดับห้า ยี่สิบห้านัดมีอยู่สี่สิบสองคะแนนครับวันนี้เจ้าถิ่น เอส ซี จี เมืองทองในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่งครับไปดูทางฝั่งสิงห์เชียงรายครับมาในระบบ สามห้าสองครับ
เกมครึ่งเวลาแรกครับที่ เอส ซี จี Stadium เจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับ อยู่ในชุดเสื้อสีแดงเกงสีดำนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ บอลของเชียงรายครับเอาไหลทะลุเอาสกัด <laughs> เอายิงสวนไม่ดีซะอีกครับ จังหวะของศิวกรเตียตระกูล
นี่ครับไปพลาดอีกแล้วครับตรงกลางสนามครับเป็นพัชรพลอีกรอบครับ บอลหลุดมาถึงบิลเกือบได้ยิงครับแล้วก็ศิวกรหวดเข้าไปอีกทีครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ
เอาครับวางยาวทิ้งมาทางขวา บอลถึงด้วยครับ แล้วตั้งปอมเปิดไปลูกนี้อ้าวแดเลแตะคืนแหมกักจังหวะนิดนึงออกขวามาบอลที่บุญทวี นี่เจตนาเปิดยัดเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าตัวบล็อกของเชียงรายก็มาเร็วครับ
เป็นสนุการครับมาบล็อกไว้ได้ครับจังหวะเดเลเนี่ยไหลให้กับวิลเลียมป๊อปหาจังหวะยิงไม่ได้คืนกลับมาที่บุญทวีครับ ก็เปิดอัดเข้าไปติดสนุการได้เตะมุมครับ
วีระเทพครับเล่นสั้น เพื่อนแปะคืนมาแล้วก็เอาแปะลูกที่แหมไปย้อนหลังพวกเดียวกันเองเชียงรายได้สวนครับเฟลิเป้จับยาวเจอเสียบดักไว้ก่อนเลยสุพรครับเอาเลยครับขวาลองจริงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ แม่ทักไม่ได้ครับสุพรส่องโชว์เลยครับ
เสียบสไลด์สกัดตัดมาได้แล้วก็ ยิงเลยครับโอ้โห พยายามยิงหลบทางด้านของเบรนเนอร์ครับแต่ว่าบอลก็ออกไปด้วยครับ
ป๊อป หนึ่งสองกับแดเลแล้วจังหวะสุดท้ายติดบล็อกโอ้โห ต้องชมบินเนอร์เอลิเก้เลยครับบอลเหมือนจะเลยตัวบรินเนอร์แต่ว่ายังหันกลับไปแล้วใช้เท้าจิ้มดักเอาไว้ครับเนี่ยครับดูเสียหลัก เท้าซ้ายครับดักไว้นิดเดียว เอาแล้วลุยมาบิวยิงลูกนี้บอลโอ้โหติดเซฟสมพรยศครับ
โอ้เกมสนุกครับทั้งหน้าฝั่งประตูเชียงรายครับโต้กลับมาครับนี่ครับชรานนท์เปิดยาวมาแล้วโอ้โหพลิกไปหลุดเลยครับแผงหลังของเมืองทองครับสราวุธนี่ครับ บิลเดล่าเข้าไปแล้วก็หลอกยิงโอ้โห ติดเท้าของสมพรนิดเดียวครับนี่ครับหลอกสิริคารแล้วก็ยิงจังหวะสองเกือบลอดขาครับ
จิตไม่ว่าอะไรนะครับจังหวะแท็กกันทุ่มเร็วเลยครับฝากบอลมาที่แดเล แดเลเจอกับธนศักดิ์ครับ มีซาเยฟเข้าสายสายแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับซาดอมีซาเยฟนาทีที่สิบหกการแข่งขันครับ
โอ้โหทำกันไม่กี่จังหวะครับเมืองทองได้ประตูขึ้นนำแล้วครับจังหวะทุ่มเร็วครับทางด้านขวานะครับ ทุ่มมาแล้วก็ทางฝั่งแดนเลครับไหลกับซาดอมิซาเยฟ คล้องบอลเข้าซ้ายครับแล้วก็ปั่นเข้าไปครับทางเสาสองครับประตูที่สิบสองของเขาในลีกฤดูกาลนี้ครับ
และเหลี่ยมตรงนั้นนี่ซ้ายพอดีครับ ได้พักมาเต็มๆเกมนึงครับปั่นซ้ายเลยครับหายครับเป็น หนึ่งศูนย์
หมดสิทธิ์เซฟครับทางสรานนท์ครับ
อ้าวแล้วเมืองทองมาแล้วครับจังหวะสวนกลับแดเลแดเลไหลออกมาที่ป๊อปป๊อปซ้ายจริงแล้วก็ สองศูนย์ เลยครับโอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับสิงห์เชียงรายครับ บทจะโดนที่โดนสองเม็ดติดเลยครับนาทีที่สิบแปดนะครับลูกยิงของวิลเลียมป๊อปครับ
จังหวะโจมตีเร็วนะครับดูครับ ตัดได้ตรงกลางครับวงศกรไหลกับเดเลเดเลรอจังหวะครับ นี่ครับหมุนแล้วก็หลอก จ่ายต่อให้ป๊อปครับ ป๊อปจับด้วยซ้ายแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับ
ถือว่ามีส่วนนะครับกัปตันทีมครับแดเล ลูกนี้ไหลมาถวายพาแล้วป๊อปก็แต่งหนึ่งจังหวะครับก่อนจะยิงซ้ายครับสวนตัวสรานนท์เข้าไปโชจีฮุนเนี่ยไปโดนดึงหลอกนะครับโดนแดเลหลอก อืมเชียงราย ช็อกเลยครับโดนสองประตูติดต่อกันครับ ปั่นมาเสาแรกเอาได้โค้งด้วยเอาแล้วครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสองครับ ชินภัทรลีออกครับชิงจังหวะได้ดีมากครับลูกนี้
แม่มงเข้าไปอย่างสวยเลยครับ วิ่งโฉบมาที่เสาแรกแล้วก็โขกผ่านมือสมพรยศเข้าไปครับ
ชิงจังหวะได้ก่อนมีซาเยฟครับมีซาเยฟนึกว่าตัวเองอ่ะจะได้โหม่งครับอุตส่าห์ตั้งหัวรอเจอชินภัทรปาดหน้าครับแล้วเบียดเสาเข้าไปเลยครับ โชจีฮุนต่อมาที่พิธิวัฒน์ พิธิวัฒน์ซ้ายมีครับไหลมาลูกนี้ให้กับสนุกรานสนุกรานเปิดไปถึงเฟลิเป้เฟลิเป้หยอดเอาแล้วครับศิวกรเกี่ยวเข้าสารจริงลูกนี้โอ้โห บอลโด่งข้ามคานครับตรงนั้นสิบสองหลาครับ
โอ้โหต้องบอกว่ามันมีช่องเยอะเหลือเกินครับในเขตโทษของเมืองทองครับสุดท้ายเนี่ยฟิลิเป้ตักไปให้กับศิวกรได้ยิงครับดูครับนี่ครับมีช่องอยู่นั้นครับตักมาแล้วก็เกี่ยวเข้าซ้ายโอ้โห
ครั้งของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอ้าวพลิกมาสวยครับตัวประกบเข้าพรวด บอลที่แดเลครับในกรอบมีด้วยนะครับมีตัวด้วย แดเลเจอบินเนอร์แดเลไหลมาวีระเทพวีระเทพยังไงแล้วก็จริงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหไหลมาให้อย่างงามของวีระเทพครับดูครับจังหวะ ลุยเข้ามาของแดเลครับเปิดมาให้วีระเทพ ล็อกเข้าซ้ายข้างหน้าแต่ว่าดีดให้วงศกรปั่นโอ้โห พยายามปั่นหนีธนศาสตร์ครับแต่ว่าบอลก็ไม่ตรงกรอบไปด้วยครับ
ของแอสซิสนะครับ กองหน้ากัปตันทีมของเจ้าถิ่น เชียงรายยังยังลุยก็จะเอา สองสอง เอาครับเฟลิเป้เฟลิเป้ตัดมาเอาบอลมาเข้าทางพวกเดียวกันดิวให้ติดแถวสองโชจีฮุนซัดลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับสองประตูต่อสองครับโอ้เก่งง้างมาจากบ้านเลยครับโชจีฮุนตีเสมอในช่วงทดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับคืออาจจะไม่คิดว่าโชจีฮุนจะยิงแล้วจะยิงได้ดีขนาดนี้ครับเนี่ยครับง้างแล้วแล้วก็กดด้วยขวาครับตู้มเดียวหายเลยครับ
จังหวะบิลเนี่ย จะลุยครับแต่ว่าสกัดออกมาแล้วมาเข้าทางโชจิฮุนบอลกระดอนพื้นนิดนึงนะฮะจังหวะที่สุพรเนี่ยสกัดออกมาครับยิงแล้วก็กระดอนพื้นนั่นแหละครับทำให้สมพรเนี่ยเสียจังหวะไปด้วยครับ
ยูลอฟสกี้กำลังจะเดินยิ้มคล่องแต่งตัวครับ ตอนนี้กลายเป็นเครียดเลยครับ นาทีที่สี่สิบห้านะครับแต่จริงคือสี่สิบห้าบวกสามเอาแล้วครับแล้วก็จบการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ เมืองทองกับเชียงรายครับเสมอกันสองประตูต่อสองครับหลายๆสโมสรส่วนใหญ่ก็ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าสัปดาห์นี้เมืองทองยังถูกฟรีซไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมครึ่งหลังครับเชียงรายเป็นฝ่ายเคลียร์นะครับแล้วก็บุกจากซ้ายไปขวา แต่ว่าขึ้นมาจังหวะนี้ก็เสียบอลไปครับ แดเลแดเลไปติดชินภัทรยังได้อยู่เติมมาอีกที ให้ที่วิลเลียนป๊อปครับ มีวงศกรครับเติมมาอาแล้วครับโอกาสของเจ้าบ้านครับวงศกรไหลคืนมาป๊อปแดเลแล้ววีระเทพไม่ยิงไหลลูกนี้สุพรกดแล้วก็เข้าข้างตะข่ายครับโอ้โห สุพรนี่ก็ง้างมาจากบ้านเหมือนกันครับลูกนี้
ให้จังหวะที่เมสเยฟปล่อยให้สุพรเลยครับดูครับ บอลจากซ้ายมาขวาเลยครับป๊อปเล่นกับดาเลดาเลให้กับวีระเทพวีระเทพต่อให้กับมิสเยฟแต่ว่าปล่อยครับนี่ครับสุพรได้ยิง น่าจะเหลือเป็นสุพรมาพอดีครับเลยปล่อยดีกว่า
ช่วงท้ายเกมเรี่ยวแรงก็ตามสภาพมาทั้งสองทีมนะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่เตะกันต่อเนื่อง สุพรครับให้มาสวยเลยครับแดเลแดเลมองตรงกลางหักข้อมาลูกนี้มีสยบข้ามหลอกป๊อปยิงแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
มองเข้ามาตรงกลางครับมีมิสเยฟแต่ว่ามิสเยฟข้ามหลอกให้ป๊อปได้ยิงครับ
แต่มุมของเจ้าถิ่นครับหยอดมาลูกนี้ได้โขกโอ้โห แล้วก็รับยังไงโอ้โหรับมีกระชอกครับดีว่าบอลไม่ข้ามเส้นครับเกือบจะนำ สามสอง ครับ เอสซีจี เมืองทอง
ลูกแต่มุมของสารัตครับโอ้โหได้โขกครับ นี่ครับแล้วก็คว้าไว้แล้วมันเหมือนหลุดมือเล็กน้อยครับแต่ว่าโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับสลานนท์
บอลที่สมคิดชำนาญศิลป์ให้กับพิธิวัฒน์ พิธิวัฒน์เปิดหยอดมาลูกนี้โอ้โห แม่ง้างอยู่แล้วครับบิลโรซิมาคนนี้ครับวิลเลียนป๊อปมาช่วยครับแล้วแหกปากสะใจเลยครับช่วยทีมรอดพ้นการเสียประตูครับ
โอ้โหง้างมาจากบ้านอีกคนครับจังหวะนี้โอ้โห ไม่งั้นได้ยิงแน่ครับบิลโรซิมาครับ
สลาวุอินแป้นลงมาแทนเปิดไปลูกนี้แล้วได้โขกด้วยเอาแล้วครับขึ้นนำ สามสอง ครับ โอ้เป็นธนศักดิ์ศรีใสครับนาทีสุดท้ายของการแข่งขันครับเมืองทองยูไนเต็ดตามหลังสิงห์เชียงรายครับสองประตูต่อสาม แล้วดูครับครึ่งแรกโชจีฮุนตีเสมอทดเจ็บแล้วตอนนี้ อุลธนศักดิ์ขึ้นมงแบบชนิดที่ว่าแกโดนล็อกตัวอยู่ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูภาพช้าแกไม่ได้กระโดดด้วยซ้ำนะครับแดเลกอดอยู่แล้วบอลมาตกตรงนั้นพอดีครับแดเลไม่เห็นครับหันมาอีกทีอ้าวเสียประตู
บอลเนี่ยมันมาโดนศีรษะของธนศักดิ์แล้วก็เช็ดเข้าไปเลยครับประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยครับแล้วก็เป็นประตูที่ทำให้สิงห์เชียงราย นำเมืองทองอยู่ตอนนี้ครับสามต่อสอง
ไม่ได้เปิดก็ต้องคืนกลับมาสุพรสุพรชิงเปิดเลยครับยังติดบลินเนอร์จังหวะสองก็โดนเคลียร์ทิ้ง แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับเกมที่ เอส ซี จี Stadium ครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแพ้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสามครับ